โอ้โห เดี๋ยวมาดูนะคะว่าจะสาธิตเอาผ้าค่ะใส่เบตาดีนไปเลยค่ะ มาพิสูจน์กันค่ะเทปังๆลงไปนะคะ แห้งเห็นไหมคะ สีเบตาดีนชัดเจนมากๆกับผ้าขาวใหญ่ลงไปนะคะใช้ช้อนคนนะคะแช่เอาไว้นะคะ แล้วมาดูนะคะ ผ้าถ้าจะเจอเบตาดีนแบบนี้นะคะ แล้วก็เทปังๆลงไปค่ะผงซักฟอกปังๆโอ้โหยังไม่คนเลยนะคะ สีของเบตาดีนหายไปแล้วค่ะแล้วมาดูกลับมาดูที่ผ้านะคะเห็นไหมคะโอ้โห ไม่ได้ใช้มือขยี้นะคะและยังไม่ได้ลงเครื่องปั่นนะคะใช้แค่ช้อนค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 น คุณคะดูสีสิคะเอาไปทั้งหมดเลยนะคะสีไม่มาติดผ้าขาวเลยสะอาดมากว้าวสุดยอดเลยค่ะ พลังทอร์นาโดของปังปังพวกเราสีไปไหนคะเบตาดีนหายไปไหน คราบสกปรกเกลี้ยงเลยค่ะผ้าขาวโอ้โหดูนะคะมาดูผ้าสีค่ะหลายคนนะคะโดยส่วนใหญ่ก็ใส่เสื้อผ้าสีใช่ไหมคะแต่นี่คือ ซักแล้วผ้าสีไม่ตกเลยค่ะนวัตกรรมผงซักฟอกของพวกเรางานนี้ มีเฮกันค่ะพิสูจน์ให้เห็นกันแบบนี้เลยค่ะมั่นใจมากๆเลยกับปังปังใครที่ เห็นแบบนี้แล้วอยากจะทำธุรกิจกับแม่มดออนไลน์ยินดีนะสอนอาชีพออนไลน์ผ่านมือถือค่ะใครสนใจนะคะไปที่รูปโปรไฟล์กดไปที่ลิงก์ได้เลยค่ะ